สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจเทคนิคช่างนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ในช่อง Channel YouTube ของเราทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมมาดึกหน่อยนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมารีวิวการใช้งาน ของเจ้าตัวกล่องควบคุมวาล์วไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวกล่องควบคุมวาล์วไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องควบคุมตั้งเวลาเปิดปิดรดน้ำอัตโนมัตินะครับ โดยการทำงานสั่งการทำงานของเจ้าตัววาล์วไฟฟ้า หรือว่า solenoid valve นะครับ ใช้ระบบ solenoid valve เป็นไฟ 24 โวลต์ AC นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานกรณีที่เจ้าตัว solenoid valve ของเรานะครับ ผมเกิดรั่วหรือว่าเกิดเสื่อมสภาพขึ้นมานะครับ ไฟ 24 โวลต์รั่วลงไปในน้ำนะครับ ผู้ใช้งานก็จะไม่โดนไฟดูดนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวกล่องนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องพลาสติกกันน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ด้านนอกและด้านในตู้ตรงนี้กันเลยนะครับ ผมว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวกล่องนี้นะครับ ผมออกแบบไว้ให้เป็นกล่องที่มีปลั๊กไฟนะครับคือว่าเราจะเอากล่องตัวนี้ไปเสียบกับปลั๊กไฟได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับเจ้าตัวหน้ากล่องนะครับ ในตำแหน่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นตำแหน่ง มิเตอร์วัดไฟฟ้านะครับ สมมติว่าเราทำการจ่ายไฟเข้าระบบยก circuit breaker ด้านในกล่องตรงนี้ขึ้นนะครับ ก็จะมี แรงดันโวลต์นะครับบอก ตัวนี้นะครับก็จะเป็น power on นะครับก็คือติดตลอดนะครับ ทุกครั้งที่เราเปิดใช้งานนะครับผม ส่วนตัวหลอดไฟสีเขียวตัวนี้ก็จะเป็นหลอดโชว์สภาวะว่าวาล์วไฟฟ้าของเราตรงนี้มันทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ ในตำแหน่งด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น selector switch operate เลือกคำสั่งการทำงาน auto off manual นะครับ ในตำแหน่ง manual นะครับก็คือว่า เมื่อเราบิดสวิตช์ตรงนี้ไปที่ตำแหน่ง manual ระบบก็จะทำการจ่ายไฟ 24 โวลต์ไปยังวาล์วไฟฟ้าทันทีเลยนะครับ จากนั้นวาล์วไฟฟ้าของเราก็จะทำการเปิดให้น้ำตรงนี้ไหลออกไปนั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่มีสภาวะการทำงานก็จะมีหลอดไฟสีเขียวตรงนี้ติดโชว์อยู่นะครับ ในตำแหน่ง off ในตำแหน่ง off ทีนี้ก็คือว่าเราจะไม่เปิดการใช้งานของวาล์วไฟฟ้านะครับ ระบบจะไม่สามารถสั่งการทำงานได้ทุกกรณีนะครับ ส่วนตำแหน่ง auto นะครับ ถ้าเราบิดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง auto เราก็จะตั้งเวลาโดยใช้ timer ด้านในกล่องตัวนี้นะครับ เป็นตัวสั่ง start stop การทำงานตามเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ด้านในกล่องตรงนี้กันบ้างมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวตำแหน่งตรงนี้นะครับก็จะเป็น circuit control นะครับมี circuit 1 pole หรือว่า circuit เฟสเดียวนะครับ ใช้ control ฝั่งไลน์เท่านั้นนะครับผมส่วนฝั่ง N ตรงนี้ไม่มีนะครับ จุดต่อไฟเข้าสมมุติว่าท่านผู้ชมจะเอาปลั๊กไฟตรงนี้ออก แล้วก็เดินสายไฟเองนะครับ ก็ จะมีลาย neutral ตรงนี้นะครับผม ต่อให้ถูกนะครับ สมมุติว่าเราใช้ปลั๊กแบบนี้เสียบนะครับผมเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราก็ เอาไขควงนะครับเช็คไฟตรงนี้นะครับ โดยผมจะแถมไปทุกตู้ control นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อนะครับ ก็จะแถมให้ไปใช้งานฟรีๆเลยนะครับ ก็นำ เจ้าตัวไขควงเช็คไฟตรงนี้นะครับ เช็คไฟว่า เราต่อลายต่อ neutral ถูกหรือเปล่านะครับ ผมในตำแหน่งลายถ้าเราเอาไขควงมาเช็คเสร็จแล้วปุ๊บนะครับมีไฟส้มๆติดตรงนี้แสดงว่าเราต่อถูกต้องนะครับ สมมติว่าเราเสียบปลั๊กไฟเสร็จแล้วปุ๊บมาเสียบเอาไขควงมาเช็คตรงนี้นะครับ ปรากฏว่า ไฟสีแดงๆไม่ขึ้นก็ให้เราทำการสลับปลั๊กไฟซะนะครับ ผมต่อให้ถูกระบบเนาะเวลาเราใช้งานเสร็จแล้วปุ๊บระบบของเราก็จะได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับด้านข้างของ circuit control ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตรงนี้เป็น fuse control นะครับ ผมฝั่ง 24 โวลต์นะครับก็จะมีสติกเกอร์บอกนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น timer นะครับ เป็นตัวพระเอกในการตั้งเวลาของเราให้ระบบวาล์วไฟฟ้าตรงนี้เปิดปิด ตามเวลาที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับ ผมสามารถเปิดปิดการทำงานทั้งหมดใน 24 ชั่วโมงนะครับ 20 โปรแกรมนะครับ เราอยากจะตั้งเวลาไหนวันใดนะครับ ผมก็มาตั้งที่ timer ตรงนี้นะครับส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น relay control นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับก็จะเป็น transformer หรือว่าหม้อแปลงนะครับ แปลงแรงดันจาก 220 โวลต์ให้เป็นไฟ 24 โวลต์ AC นะครับ ใช้ จ่ายการทำงานของเจ้าตัว solenoid valve หรือว่าวาล์วไฟฟ้าของเราตรงนี้นั่นเองนะครับ ส่วนวาล์วไฟฟ้าของเรานะครับ ก็จะต้องใช้ไฟ 24 โวลต์ด้วยนะครับ ดูตรงไหนนะครับ ดูที่ตำแหน่งคอยนะครับ ก็จะ พิมพ์บอกนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟ 24 โวลต์ AC นะครับ ก็สามารถต่อใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนจุดต่อ solenoid valve หรือว่าวาล์วไฟฟ้าของเรานะครับ ในส่วนของ solenoid valve ก็จะมีสายไฟอยู่ 2 เส้นนะครับ ก็นำสายไฟคู่นี้นะครับ มาจ้ำที่ตำแหน่งตรงนี้ได้เลย โดยไม่ต้องไปสนใจขั้วนะครับ ไฟฟ้า AC หรือว่ากระแสสลับตัวนี้สามารถสลับขั้วได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู การใช้งานกันเลยนะครับอันดับแรกก็คือติดตั้งระบบของเราให้เรียบร้อยนะครับ ผมนำเจ้าตัว ปลั๊กไฟนะครับ ไปเสียบเข้ากับปลั๊กไฟได้เลยนะครับ สมมุติว่าเรายังไม่ได้ทำการยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ หน้ากล่อง control ของเราก็จะไม่มีไฟโชว์สภาวะใดๆทั้งสิ้นนะครับ เลือกสั่งการทำงานนะครับ มันก็จะไม่สามารถสั่งการทำงานได้ อยากสั่งการทำงานทำยังไงนะครับ ก็ยก circuit control ด้านในตรงนี้ขึ้นนะครับ จากนั้นไฟ 220 โวลต์ของเราก็จะ ไหลเข้าระบบปกตินะครับ สังเกตที่ตรงไหนนะครับ มาสังเกตที่ตำแหน่งด้านหน้าตรงนี้นะครับ ที่ หลอดโชว์สภาวะมัลติมิเตอร์วัดแรงดันไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ก็จะจ่ายไฟเข้าระบบของเราทันทีนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะครับมีสภาวะจ่ายไฟเข้ามาในกล่องตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 209 โวลต์เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆนะครับผมก็ คนใช้ไฟเยอะจะทำให้ไฟมันตกนะครับต่อไปนะครับเมื่อเราจะเปิดการใช้งานนะครับอันดับแรกก็คือว่าเราจะเปิดใช้งานแบบไหนนะครับสมมติว่าเราจะเปิดใช้งานแบบ manual เพื่อ test ระบบก็บิดสวิตช์ตรงนี้ไปที่ตำแหน่ง manual ได้เลยนะครับจากนั้นก็จะมีหลอดโชว์สภาวะตรงนี้แสดงการทำการจ่ายไฟไปยังวาล์วไฟฟ้านะครับวาล์วไฟฟ้าของเราเมื่อทำงานแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมมาจับที่ตัวคอยตรงนี้นะครับมันก็จะมีเสียงดังหึงหึงนะครับเสียงฮัมนะครับผมหรือว่าถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับตอนจังหวะที่เราเปิด จ่ายไฟให้วาล์วไฟฟ้าก็จะมีเสียงแป๊ก นะครับเสียงแป๊กแป๊กตรงนี้ก็คือว่าตัว solenoid valve ตรงนี้นะครับทำการดูดแกนเหล็กข้างในตรงนี้เกิดการทำงานแล้วนะครับผมถ้าเราเอามัลติมิเตอร์นะครับมาวัดที่ แรงดันไฟฟ้าขาออกตรงนี้นะครับก็จะมีไฟ 24 โวลต์วิ่งออกมานะครับถ้าเรา off ไว้นะครับ ก็จะไม่มีไฟ 24 โวลต์วิ่งออกมาตรงนี้วาล์วไฟฟ้าของเราก็จะหยุดการทำงานทันทีเลยนะครับในตำแหน่ง auto เช่นกันนะครับตำแหน่ง auto คือว่าเราจะตั้งเวลาเนาะให้มันเปิดการทำงานอัตโนมัติตามวันและเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ สมมติว่าเราจะเปิดการใช้งานแบบ auto เราก็บิดสวิตช์ตรงนี้มาค้างไว้ที่ตำแหน่ง auto นะครับจากนั้นก็รอให้ timer ของเราตรงนี้นะครับสตาร์ทการทำงานแล้วก็ปิดการทำงานเองตามที่เรากำหนดตั้งวันและเวลาไว้นั่นเองนะครับส่วนสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ผมไม่มาสอนวิธีการตั้งเวลาตรงนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับในส่วนของการตั้งเวลาของเจ้าตัวนาฬิกาชุดนี้ผมได้ทำคลิปวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าสำหรับผู้ใช้งานเนาะตั้งเวลาไว้ถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งวิดีโอการตั้งค่านาฬิกาตรงนี้ไว้ที่ตำแหน่งด้านบนตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมก็กดติดตาม คลิกเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับแล้วอีกอันนึงเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ สำหรับวิธีการตั้งเวลาตรงนี้สามารถกดใต้คลิปวิดีโอคลิกดูที่ลิงก์ได้เลยเนาะนะครับโอเคนะครับเมื่อเราจะเปิดการใช้งานแบบ auto นะครับบิดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง auto จากนั้นก็รอให้ timer ตรงนี้นะครับผมทำงานตามที่เราตั้งเวลาไว้สมมุติว่าผมจะมาเปิด timer ตรงนี้นะครับให้มันทำงานเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมา test นะสมมติว่า timer ตรงนี้ทำงานแล้วนะครับโดยการกดปุ่ม manual ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ timer ทำงานแล้วรู้ยังไงว่า timer ทำงานแล้วนะครับก็จะมีไฟโชว์สภาวะตรงนี้ on ติดอยู่นะครับถ้า timer มันไม่ทำงานนะครับก็จะไม่มี หลอด LED ติดโชว์ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ สมมุติว่ามันทำงานก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้สมมติว่าเราตั้งเวลาไว้ timer ทำงานแล้วนะครับ นาฬิกาของเรานะครับ ก็จะมีไฟโชว์สภาวะแบบนี้ไฟ 24 โวลต์ก็จะจ่ายไปยังวาล์วไฟฟ้านะครับตำแหน่งหน้ากล่องตู้ control ของเรานะครับ ก็จะมีไฟโชว์สภาวะ on แบบนี้ติดโชว์อยู่ แสดงว่ามีไฟจ่ายไปยังวาล์วไฟฟ้าของเราเรียบร้อยแล้ว วาล์วไฟฟ้าของเราก็จะเปิดประตูน้ำจ่ายน้ำออกไปได้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าเรามาบิด ที่ตำแหน่ง off ไว้นะครับ ระบบของเราก็จะไม่สามารถทำงานได้นั่นเองนะครับ แต่ว่า timer ของเรายังทำงานค้างอยู่นะครับแต่ว่าเรามาบิดสวิตช์ตรงนี้ไปที่ตำแหน่ง off ระบบเลยไม่สามารถสั่งการทำงานได้นะครับ โอเค สมมติว่าจะเปิดใช้งาน auto เนาะก็เราก็จะมาบิดตรงนี้ค้างไว้นะครับ จากนั้นนะครับสมมติว่า timer ของเราถึงเวลาที่มันหยุดแล้วตามที่เราตั้งเวลาไว้นะครับ ระบบก็จะ off การทำงานเองนะครับ แบบนี้ สมมุติว่า timer ทำงานแล้ว สมมติว่า timer ทำงานแล้วนะครับ timer on แล้วปรากฏว่า solenoid ของเราเกิดการลัดวงจรขึ้นฟิวส์ control 24 โวลต์ขาดนะครับ ก็จะไม่มีไฟโชว์สภาวะที่ตำแหน่ง on ตรงนี้นะครับทั้งที่ timer ของเราก็ทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าฟิวส์ control ของเรามันขาดนั่นเอง ถ้าฟิวส์ไม่ขาดนะครับ timer ของเราทำงานปกตินะครับ ระบบของเราก็จะทำงานได้ปกติแบบนี้นั่นเองนะครับผม ครบกำหนดที่ timer off ระบบหยุดการทำงานให้ นะครับ แค่นี้นะครับสมมุติว่า pilot lamp เกิดการลัดวงจร หรือว่า timer หรือว่าหม้อแปลงของเราเกิดการลัดวงจรขึ้นนะครับแล้วตัว circuit ตรงนี้ก็จะทิปตัวลงมาตึมนะครับพอทิปลงมาเสร็จแล้วปุ๊บก็จะไม่มีไฟโชว์สภาวะ ใดๆที่ในกล่อง control ของเรานะครับถ้าระบบเปิดใช้งานปกติ circuit ตรงนี้ต้องอยู่ในตำแหน่ง แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีไฟโชว์สภาวะแบบนี้ติดโชว์ขึ้นมาตลอดโอเคนะครับสำหรับ การใช้งานกล่องนี้ก็ใช้งาน ได้ง่ายๆนะครับผม ลืมบอกไปนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะเอากล่องแบบนี้นะครับผมเป็นกล่องควบคุม solenoid valve หรือว่า Wi-Fi ของเราจะเอาไปใช้งานเนาะนะครับขีดจำกัดของการใช้งานของตัว solenoid valve แบบนี้นะครับเป็น solenoid valve เกษตรนะครับ ซึ่งมันต้องการแรงดันพอสมควรนะครับ ต้องการแรงดันพอสมควรในการ ดันแล้วก็ทำการเปิดแผ่นไดอะแฟรมข้างในตรงนี้ เพื่อที่จะจ่ายน้ำออกไป ดังนั้นแล้วนะครับ สมมติว่าแหล่งน้ำของเรานะครับ ที่เราจะเอาไปควบคุมนะครับ ต้องมีแรงดันน้ำประมาณ 0.8 ถึง 1 บาร์ขึ้นไปนะครับ ระบบถึงจะเปิด ให้น้ำตรงนี้จ่ายออกไปได้นะครับเหมาะกับการใช้แบบไหนนะครับ ก็คือว่าสมมติว่าท่านผู้ชมตรงนี้มีแหล่งน้ำนะครับ ซึ่ง ยกสูงจากพื้นดินนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกน้ำของการประปานะครับ น้ำถังแชมเปญนะครับที่มี น้ำอยู่สูงๆเนาะเก็บไว้ในชั้นนั้นบนอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งแรงดันน้ำมันก็จะมีเยอะพอสมควรนะครับตรงนี้สามารถเอากล่อง control ตัวนี้ไปติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับเหมาะกับปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับปั๊มน้ำอัตโนมัติคืออะไรก็คือ ปั๊มที่อยู่ตามบ้านของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ฮิตาชินะครับมิตซูบิชินะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเนาะเขาเรียกว่าปั๊มอัตโนมัติหรือว่าปั๊ม pressure นะครับผมซึ่งมันจะทำงานตามจังหวะที่เราเปิดก๊อกน้ำนะครับวาล์วไฟฟ้าตรงนี้เปรียบเสมือนก๊อกน้ำนะครับถ้าเรา เอาวาล์วตรงนี้ไป ดักน้ำไว้นะครับ ใช้ควบคู่กับปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับเมื่อปั๊มน้ำ เมื่อวาล์วไฟฟ้าตัวนี้ปิดนะครับปั๊มน้ำของเราก็จะปิดตามไปด้วยนะครับแต่ถ้าเมื่อใดที่จะตัววาล์วไฟฟ้าตัวนี้เปิดประตูน้ำนะครับเปรียบเสมือนเราเปิดก๊อกน้ำปั๊มอัตโนมัติก็จะสตาร์ทการทำงานแล้วก็ดันน้ำจ่ายออกไปได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือระบบ booster pump นะครับระบบ booster pump ก็คือระบบ pressure อย่างหนึ่งนะครับซึ่ง สามารถใช้เจ้าตัวกล่อง control แล้วก็วาล์วไฟฟ้าตรงนี้เปิดใช้งานได้นะครับทีนี้สมมติว่ากรณีไม่มีปั๊มน้ำอัตโนมัติไม่มีปั๊ม booster pump แล้วก็แรงดันน้ำตรงนี้ไหลไม่แรงจะใช้งานได้ยังไงนะครับก็ต้องเปลี่ยน solenoid valve นะครับต้องใช้ solenoid valve ทองเหลืองนะครับซึ่ง พวก solenoid valve ทองเหลืองตัวนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้แรงดันในการเปิดแผ่นไดอะแฟรมที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับเพียงแค่ว่าเราจ่ายไฟไปยังเจ้าตัวคอยของ solenoid valve แบบทองเหลืองมันก็จะเปิดประตูน้ำปั๊บเลยนะครับแบบนั้นใช้งานได้นะครับโอเคเนาะนะครับสำหรับ การเอาไปใช้งานก็คงจะเข้าใจกันแต่ว่าสำหรับท่านใดที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามที่อยู่ด้านล่างคลิปของวิดีโอคลิปนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็จะมืดๆหน่อยเพราะว่าเราถ่ายทำตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าแมลงนะครับก็เริ่มเข้ามาเล่นหลอดไฟของผมแล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจทางด้านกล่องควบคุมวาล์วไฟฟ้าตรงนี้เนาะนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอตรงนี้นะครับผมยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกท่านทุกคนนะครับฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับช่อง Channel YouTube เทคนิคช่างของเรานะครับ มีคลิปวิดีโอสาระดีๆอยู่มากมายนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการหาความรู้นะครับก็สามารถกดเข้าไปที่ช่องแล้วก็เลือกตรงวิดีโอนะครับแล้วก็ค้นหาข้อมูลดูก็แล้วกันนะครับเกี่ยวกับระบบปั๊มน้ำเกี่ยวกับระบบตู้ control นะครับแล้วก็จะแอบแฝงไว้ ในคลิปทุกคลิปนะครับก็จะมีสาระนะครับให้เรียนรู้นะครับสามารถเอาไปประยุกต์ต่อยอดใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็พัฒนาประกอบเป็นอาชีพได้เลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอจบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้แล้วก็เจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอสาระดีๆกับช่องเทคนิคช่างของเราได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ